มันสิแซ่บเอ๊ะนั่นเหรอ มึง
จูนโนหันกระจัง
แซ่บแซ่บนัวนัวนัว
วันนี้เจ๊แตจะมาพามาตำส้ม ส้มตำบักฮง ส้มตำตามมีตามเกิดค่ะ
พี่กัดอยู่บ้านแยกแค่นะคะเด้อ
กัดอยู่บ้านยายแคนะคะ มิลามาซิมไฮเด้อมื้อนี้ มิลามาซิมไฮ
กินแล้วก็ได้จะเอาปลาบ่สิไปไป
ใส่น้ำตาล ใส่ผง แซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย
ไม่แซ่บ รสแซ่บ
ใส่น้ำปลา ถ่ายคลิป
น้ำปลาเปรี้ยว
ถั่วน่ะ เอาถั่วไปนะ
มะนาว
โอ้ยแม่ชี
หัวร้อนนะจี
แม่ชีทำไมพ่อเองไม่มาวะ
เห็นตะแขวค่ะ ท่านผู้ชมเห็นตะแขวเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
การแล้วแม่ชี
เยอะเยอะเยอะในทัวร์หรือบักทัวร์เด้อ
แกเอาแว่นกันนะ
ใส่ส้มตำเลย
น้ำขาวไม่ใส่น้ำมะนาวชุดหวาน
ยี่มาคนดิ่งกับตัว ก็ได้พระแอม ให้แอมเอ็ม
ไม่
เยอะเยอะจ้าจ้าเยอะไหวเยอะ
โอ้ยยาหนักหุ่น
เยอะ
ไปไปเยอะจะถ่ายแกนเราจะส่งคนฟังแล้วก็
ไม่แซ่บ
แซ่บก็พี่น้อง ซิเบิ้ง
ตึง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 
พอเราไป
แซ่บแซ่บ ใส่ผู้ใดมาซิมนี่
วิดีโอเชื่อไหม ใช่ใช่ใช่ช่วยบุญแซงเออ บัดบัดนี้ก็สิมีคนมาซิมเด้อพี่น้องเด้อว่าแซ่บหรือบ่แซ่บสอนมาอีกล่ะคำแพง
โอมนมน
เด้อหนักซิมน้อง
ใส่กันที
โอ้หอม ใส่ผักอันนั้นน้ำผัก ถ้าเอิ้นหยังเข้าไปใส่ก้อยกุ้งนะ ผักผักกันเนาะ
สารแน่
ใส่แลต้นเด้อพี่น้อง ใส่เบิงแซ่บเด้ อืม
ทำตำเสร็จแล้ว
อืม อืมอืมนี่เอาจะคำนึง อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อืม
ตำระเบิดได้เนี่ยตำระเบิด
ก็คือสิใหญ่แท้
อันนี้เขาเรียกว่าส้มหมกหุ้ง
เขาไม่ได้เอิญ
กินแล้วอืม
เขาไม่ได้เอิญตำระเบิดเขาเอิญตำมีตามเกิด
ตำมีตำเกิด
อืม
ซิมซิมซิม
แป๊บเนาะบาวขาวเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัวตำนัว
แม่ชี
แซ่บแซ่บนะขอข้าวครับ
พี่น้องสองคน
อันนี้บักทั่วนี่บักทั่ว อันนี้บักพริก
ตำเมา ตำเมา
อันนี้บักหุ้ง
ตำซองพี่น้อง
ชิมไปทำที่แซ่บเอ๊ะนั่นเหรอ มึง
จูนโนหันกระจัง
แซ่บแซ่บนัวนัวนัว ในหนังหลาย
พ่อ
เลยพวง ทำไมอันนี้ทำไมไม่ใส่